สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เพิ่งเอาเชื้อเพลิงมาให้เจ้าเหลียวบุรีรัมย์ของเราครับนี่ฮะ พอดีติดภารกิจครับไม่มีใครมาช่วยกันเลย ช้านิดหนึ่งครับวันนี้เนาะ นี่ฮะดูฝีมือของน้องครับ ดูแค่นี้ก็รู้ว่าว่ามีฝีมือเนาะ บ่อนี้เราจะรังสรรค์ออกมา ด้วยความรู้สึกของพวกเราครับและให้ตรงตามแบบครับ และให้ได้มวลดินตรงกับนายช่างออกแบบมาครับนี่ฮะ โอ้โหดูครับดูฝีมือครับเนียนกริบขนาดนี้ไม่มีปีกนะครับนี่ฮะไม่ใส่ปีกนะครับขนาดนี้ วันนี้น่าจะจบครับบ่อนี้ก็เหลือในชั้นล่างครับแป๊บเดียวก็จบแล้วครับ วันนี้ต้องจบบ่อนี้ครับแล้วก็เคลียริ่งพื้นที่ครับผมแล้วก็ อ่า เราจะดึงคลองไส้ไก่ไปครับแล้วก็ไปใส่บ่อที่สองครับ เนี่ยความปัญหาของพวกเราคือพื้นที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวครับเส้นเล็กก็ก็แคบมากๆครับ การวางตำแหน่งบ่อการโยนดินก็เลยมีปัญหาครับ อ่าถ้าทำเป็นสี่เหลี่ยมมันก็จะไม่ใช่โคกหนองนาครับเนาะไม่ใช่ เรื่องของระบบเรื่องของอ่า free form ครับเนาะ อ่าการทำโคกหนองนาก็ต้องมีเลี้ยวมีโค้งมีซ้ายมีเว้าครับเนาะ พวกเราก็ ก็เลยหนักใจหน่อยแปลงนี้ แต่ว่าจะจะให้ออกมาดีที่สุดครับอยากนี่ฮะอยากโชว์ฝีมือพวกเราอยากให้ อ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ของเราได้มาเข้ามาเห็นฝีมือของเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับ ว่าขั้นเทพแค่ขนาดไหนฮะ เจ้าเหลียวไม่ต้องห่วงครับปีนี้เราจองตัวทั้งปีครับเพราะว่า งานจองเราไว้แล้วครับทางอำเภอกระสังให้งานเรามาทั้งหมดของอำเภอกระสังครับ ต้องขอบคุณท่านพัฒนากร พัฒนาการอย่างยิ่งครับที่ให้โอกาสทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ เพราะก็เห็นผลงานเห็นฝีมือครับเห็นฝีมือของพวกเราเห็นผลงานเห็นความรับผิดชอบของทีมงานครับ ไม่ใช่ว่าหจกจะดีหรือจะเก่งคนเดียวเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ด้วยกันฮะอย่าง คนขับครับคุยรู้เรื่องเนาะคนขับมีฝีมือฮะ เนี่ยฝีมือ เจ้าเหลียวก็ จะประจักษ์ครับจะมีชื่อ ขึ้นบอร์ดเนี่ยในชั้นของโคกหนองนาโมเดลเจ้าเหลียวก็จะมีชื่อเสียงแน่นอนครับผมกับ โคกหนองนาโมเดลจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเนาะ กับฝีมือเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับเนี่ยฮะติดตามกัน อยากให้ชมทุกๆคลิปครับที่เราลงไปครับจะได้เห็นภาพการขุดการทำงานของทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับเนาะ แล้วก็แปลงนี้เหลียวบุรีรัมย์ อ่าเป็นคนรับผิดชอบครับ นี่ฮะ กำลังใจล้นเหลือครับ ทุกวินาทีอยู่กับลูกกับเมียฮะ <laughs> เหลียวบอกว่าทุกวิธีอยู่กับลูกกับเมีย ก็สมัยใหม่ครับวิดีโอคอลคุยกันทั้งวัน ไม่ต้องห่วงครับเหลียวไม่ได้ไปไหนเนอะเหลียวอยู่แต่ในบ่อนี่แหละ เหลียวอยู่แต่ในบ่อเนาะเหลียวทำงานเก่งอะเหลียวถือว่า ชื่นชมครับเราไม่ได้อวยน้องแต่ว่าเราก็มองเรื่องของ อ่านิสัยใจคอถือว่าอยู่ด้วยกันได้ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวก็จะให้ ปีใหม่ก็หยุดพักหลายวันอยู่เนาะก็ให้ไปอยู่กับลูกกับเมีย กินเหล้า พาลูกพาเมียเที่ยวสักหน่อยก็ค่อยมาลุยกันต่อเพราะว่างานหลังจากปีใหม่พวกเราก็มีงานที่รอเราเยอะครับ ทีมงานพวกเราก็ รับงานไว้เยอะ งานโคกหนองนาส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครอยากทำเท่าไหร่ครับ เพราะว่าทำไม่ค่อยเป็นเนาะ บางทีก็ขุดไม่สวยทางอำเภอก็ไม่อยากจะเอาครับไม่ใช่ว่าเราจะเลือกอำเภอครับต่อไป ทางหน่วยงานรัฐเลือกเราครับนี่ฮะ ทางหน่วยงานรัฐต้องเลือกผู้ที่มีประสบการณ์มีความชำนาญในการขุดครับเพื่อที่จะตอบโจทย์แล้วก็ให้ความพึงพอใจแก่ครัวเรือนครับเนาะ เนี่ยวันนี้ยังไม่ได้เห็นรถขุดครับเห็นแต่ช่วงเติมเชื้อเพลิงครับ เติมเสร็จแล้วก็น่าจะได้เริ่มลุยกันต่อ นี่ฮะ เรือจะลงข้างล่างเลยใช่ไหม ลงไปก่อนเนาะหรือว่าเรือจะเปิดก่อน
ลงไปก่อน
เริ่มไปก่อนก็ได้ก็มาเปิดออกทั้งทีเดียวเลยเนาะ นี่ฮะ เรือก็จะเริ่มลงด้านล่างครับชั้นล่างของบ่อที่ บ่อที่หนึ่งของเราครับผม ไม่รู้ว่ารูปอะไรครับนี่ น่าจะรูปอุนจิหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
รูปเหมือนคล้ายๆถั่วลิสง
เออให้ตัวลิสงเรียกว่าให้ตัวลิสงครับ เราจะทำให้เป็นเลขแปดเลขเก้าครับหนึ่งถึงสิบนี่เหลียวทำได้หมดครับบอกว่าเลขแปดเลขเก้ายิ่งทำง่ายครับแต่ว่าเราทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแบบมันจะมีปัญหาเรื่องแบบให้กับหน่วยงานรัฐเนาะเป็นของพัฒนาชุมชน เราจะทำตามความสวยงามตามใจครัวเรือนมากไปก็ไม่ได้ครับเนาะเราต้องอิงกับแบบของข้าราชการของแบบของราชการครับเนาะ นี่ฮะ เดี๋ยวถ้ามีงานเอกชนมาจะให้เหลียวจัดเป็นแบบ อ่า เลขแปดนะครับเนาะแบบสุดๆไปเลยครับถือว่า ฝีมืออย่างนี้ไม่ต้องห่วงครับ จะ แล้วก็พื้นที่การขุดก็ขุดสบายครับเนาะมาทำให้รูปร่างที่ออกมาสวยแล้วก็คงรูปเดิมๆครับเนาะ นี่ฮะ เผื่อท่านใดที่สนใจเรื่องโคกหนองนาครับเข้ามาชมคลิปของพวกเราแล้วก็อยากได้โคกหนองนาโมเดลที่อ่าใช้เงินเองไม่ต้องให้หน่วยงานรัฐเนาะไม่ต้องเข้าร่วมการหน่วยงานรัฐก็สามารถติดต่อเราได้ครับใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะ ไม่ต้องห่วงเรื่องฝีมือคนขับครับ ของเราคัดแต่ขั้นเทพครับ จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กไม่เอาครับผมเอาแต่มือมือหนึ่งครับผมไม่เอาไม่เอาเรามีแต่ไม่มีมือสมัครเล่นครับ ทำงานมีแต่ขั้นเทพครับ มีแต่ฝีมือดีๆ นี่ฮะ น้องๆทุกคนก็จะได้มีชื่อเสียงครับทำงานไปก็จะได้มีชื่อเสียงไว้หากินกันเนาะอาชีพนี้ไม่ใช่ว่า มาขับแล้วเป็นกันง่ายๆครับเนาะ เขาก็สั่งสมประสบการณ์ของเขามาแล้วก็ทักษะการขุดของเขามากันเนาะความอดทนอดกลั้นครับ ที่ต้องนอนกลางดินกินกลางทรายอยู่กับท้องไร่ท้องนาฮะเนี่ยผมนับถือน้ำใจคนขับรถแมคโครครับเนาะอย่างทีมงานของเรานี่ไม่อิดออดครับ เจ้าเจดถ้าอยู่ในป่าช้ายังอยู่เลยครับเพราะมันไม่รู้อยู่ตรงนั้นเป็นป่าช้าครับ <laughs> ไม่ได้บอกน้องครับว่าอยู่ที่ป่าช้าครับ ตรงที่ที่มันอยู่เป็นป่าช้าเก่าเนาะ แต่เจ้าเจดไม่ซีเรียสครับ นี่ฮะ เจ้าเหลียวมาอยู่กับเราก็ผ่านไปแล้วสองบ่อสองแปลงครับ อออกมาอย่างสวยสดงดงามครับ และแปลงนี้เป็นแปลงที่ จะฝากผลงานไว้ให้กับเมืองไผ่ครับเนาะ กับพัฒนาชุมชนอำเภอกระสังของเราครับนี่ฮะ อ่ะ เติมเชื้อเพลิงเรียบร้อยครับ จะได้เดินลงชั้นที่สองครับกับ เหลียวบุรีรัมย์ครับผม หน้างานบ้านสวนใหม่เมืองไผ่ครับผม ตำบลเมืองไผ่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับโคกหนองนาโมเดล แปลงเส้นก๋วยเตี๋ยวฮะ เส้นเล็กครับอาจจะเป็นเส้นหมี่ซะด้วยซ้ำครับเส้นนี้เนาะ แคบจริงๆครับพวกเราก็หนักใจในการทำงานครับ แต่พอเราพยายามจะทำ เป็นคลองไส้ไก่สองข้างครับเพื่อที่จะเอามวลดินให้ได้ครบครบที่ทางในช่างออกแบบมาครับเนาะ เนี่ย จะเริ่มดูแล้วเนาะ ก็เสียเวลาน้องน้องบอกว่าถ้าน้ำมันมาเร็วก็ได้เยอะกว่านี้แต่ว่าทำไงได้ครับน้องพอดี ผมติดภารกิจนิดนึงฮะ ไม่ว่ากันครับไม่ไม่ซีเรียสครับ น้องๆถ้ามีเชื้อเพลิงเนี่ยตื่นมาตีสี่ตีห้านี่ มาขุดเลยครับถือว่าโอเคมากๆเลยครับไม่มีปัญหาไม่มีว่าต้องรอเวลานะเวลานี้ ของพวกเราก็คือเชื้อเพลิงไม่มาก็นอนรอกันไปก่อนเพราะว่ามันมีติดขัดเรื่องของทีมงานของพวกเราครับปัญหาก็เกิดขึ้นกับพวกเราในการทำงานนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการครับเนาะที่ ขาดบุคลากรในการ ช่วยขนส่งน้ำมันครับเนาะขนส่งเชื้อเพลิง นี่ฮะ ลงชั้นสองไปแล้วครับกับเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับ เริ่ม control เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับเพื่อที่จะ ให้จบชั้นที่สองครับแปลงนี้ความลึกอยู่ที่หกเมตรครับ ตะพักที่สองนี้ไปที่สองเมตรครับแต่ว่าเราจะทำให้เป็นตะพักแค่หนึ่งเมตรครับเพราะว่า บ่อมันแคบเหลือเกินครับ ถ้าเราทำตะพักใหญ่ ปัญหาก็จะอ่าเหมือนกับว่าด้านล่างมันจะมันจะแคบเกินไปครับ ก็เลยจะช่วยเรื่องของ นี่ฮะ เปลี่ยนรูปแบบให้นิดนึงครับรูปแบบที่เปลี่ยนหมายถึงว่า อ่าเราไม่ไม่ได้ทำพักใหญ่ครับให้เหลือพักเล็กๆหน่อยครับประมาณหนึ่งเมตรครับ ดินก็จะมาตรงนี้ฮะเนาะ ตอนนี้เจ้าของแปลงต้มไก่ให้กินครับโอ้ต้มเป็ดครับ สุดยอดมากครับ ดูแลพวกเราอย่างดีครับ มามุมนี้ครับผม มาดูฝีมือเจ้าเหลียวกันครับ ว่าเจ้าเหลียวจะวางแผนยังไงครับเนาะ control ยังไงครับ เจ้าเหลียว เจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับหรืออาจารย์เหลียวบุรีรัมย์ครับ control เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ เมื่อวานทำงานไป ช่วงสี่โมงเย็นกันเนาะ ก็ sample ลองขุดไปเฉยๆครับผม มวลดินเราออกซ้ายขวาไม่ได้ครับชั้นสองก็ได้แต่ชั้นบนด้านแรกครับแล้วก็ ชั้นที่สองเนี่ยคือเราทิ้งได้แต่หัวท้ายอย่างเดียวครับ